สบายดีทุกๆคนมื้อนี้เอมี่อยู่ซานดิเอโกอยู่แคลิฟอร์เนียแล้วเด้อหลังจากที่แบบว่าเมื่อคืนนี้เนาะก็พากันเมื่อวานนี้สะดอกก็พากันเดินทางแบบว่ามาราธอนมาราธอนเนาะเดินทางมาก็ประมาณเกือบ 12 ชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เอมี่ก็แบบว่าสิออกมาย่างเลาะเล่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เราก็สิออกเดินทางต่อมื้อนี้เราก็สิไป LA เนาะหั้นล่ะก็เลยแบบว่าแฟนเอมี่เลาก็เฮ็ดงานก็เลยสิมาย่างเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราก็พักอยู่แบบว่ามันเป็นโมเทลหั้นนะแต่ว่าก็ location ดีๆเนาะย่างออกไปข้างนอกนี่ก็เห็นบ่อันนี้ก็จะเป็นทะเลเนาะเดี๋ยวเอมี่ก็พาย่างเลาะเบิ่งจักเล็กจักน้อยพ่อแม่พี่น้องมื้อเช้านี่น่ะอากาศหนาวๆเอมี่ก็ตื่นแต่เช้าหั้นนะก็เลยบ่ได้ออกมาย่างเลาะเล่นหั้นล่ะก็เลยรอท่าบ่ายๆแหน่หั้นล่ะก็บ่บ่ายดอกตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วเนาะหั้นล่ะก็เลยว่าถ้าเช็กเอาต์หั้นล่ะถ้าแฟนเอมี่เลาเสร็จงานเสร็จแล้วก็สิเช็กเอาต์แล้วก็สิขับรถเที่ยวต่อต่อไปพ่อแม่พี่น้องโอ๊ยสิวก็ขึ้นเอ้ยสิวขึ้นดั้งเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าหั้นแหละเราเดินทางเนาะเราก็เลยแบบว่าพักผ่อนบ่พอหั้นนะก็สิเบิ่งแบบว่าหน้าตาก็สิเบิ่งเป็นโทรมๆแหน่ก็ตื่นเต้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอมี่ก็บ่เคยแบบว่ามาเที่ยวในโซนนี้จักเทื่อหั้นนะแต่ว่าเอมี่ก็เคยมาเที่ยวแคลิฟอร์เนียอยู่แต่ว่าเอมี่ก็ไปเที่ยวอยู่ไสเกาะซานฟรานซิสโกเนาะก็บ่เคยมาโซนนี้หั้นล่ะหั้นล่ะก็สิประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวเอมี่สิพาย่างเลาะเบิ่งเล็กๆน้อยๆเด้อเอ้ยเฮาพักอยู่นี่เห็นบ่ location ดีดีเนาะแดดดีโอ้ตากแดดหน้าเข้าฟ้าเลยบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวมีพาย่างเลาะเบิ่งเด้อ
สิเป็นบรรยากาศรอบนอกที่พักของเราเดี๋ยวเอมี่ก็สิพาย่างไปพู้นไปเบิ่งทะเลพู้นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นที่จอดรถสถานที่จอดรถเบิ่งแบบบงแบบบ้านเพิ่นก็แตกต่างกันจากฟลอริดาเดะเนาะเพราะว่าอยู่นี่เห็นบ่เพิ่นก็อีหยังเกาะเรือนคนเพิ่นก็แบบว่าอยู่เป็นเนินเขาไปหั้นนะก็เห็นแต่ในทีวีก็เห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็บ่เคยมาเที่ยวจักเทื่อเนาะข้อยก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแหน่มื้อนี้ก็ได้มาเมื่อคืนนี้ก็อีหยังเกาะก็ดึกก็ค่ำแล้วหั้นนะก็เลยบ่ได้ออกไปทางใดเนาะโอ้ว้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งรถคันนี้ดูนี่โอ้ Lamborghini เนาะมาจอดอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลย แถวนี้ส่วนหลายคนก็มาเล่นเซิร์ฟเนาะเซิร์ฟบอร์ดหั้นล่ะไป แต่ว่าอากาศก็บ่ได้ร้อนหลายเด้อแต่ว่าคนเนาะคนมักเล่นเนาะเพิ่นก็มาเล่นเนาะก็สิมีร้านอาหงร้านอาหารอยู่ริมทะเลไปเนาะเบิ่งเอมี่สิปิ้นให้ที่พักของเอมี่เบิ่งเห็นบ่มัน location ดีดีเดะเห็นบ่ดูดีไฮโซไฮโซแถวนี้ก็ได้เนาะ Hi เบิ่งเดี๋ยวเอมี่พาย่างลงไปเบิ่งหาดบัดนี้นะว้าวหาดทะเลเนาะรีลงรีแลกซ์ไป หาดทะเลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ คนมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดพู้นอยู่พู้นน่ะหลายหลายพู้น ถ้า เห็นบ่เพิ่นท่าคลื่นท่าทะเลเนาะ น่ะ พู้นท่าคลื่นท่าทะเล เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ เอมี่ก็คิดว่าเนาะคันอากาศอันร้อนกว่านี้เนาะคนก็คือสิออกมาหลายกว่านี้เนาะ ก็บ่แน่บ่ายๆพู้นล่ะน่าจะแบบว่าคนก็น่าจะหลายกว่านี้เนาะแต่ว่าตอนนี้มันก็หาก็11โมงหนึ่งหั้นนะคนมันก็เลยแบบว่าอัน ยังบ่ทันได้ออกมาหลายเนาะ ว้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซานดิเอโกโอ๊ย ก็แค่นี้เด้แต่ว่าเอมี่ก็บ่ได้ย่างไปไกลดอกอันเพราะว่าอันเดี๋ยวเราก็สิเช็กเอาต์แล้วเราก็สิเดินทางไปอีกหั้นนะเออหั้นล่ะเออ ก็มาย่างเลาะเล่นเบิ่งจักหน่อยเนาะเพราะว่าอันแต่ละสถานที่เนาะเราก็แบบว่านอนแล้วก็ไปจั่งซี้นะตื่นเช้ามาแล้วก็ไปตื่นเช้ามาแล้วก็ไปมันก็บ่ค่อยได้ย่างเลาะปานใดหั้นนะแต่ว่าอันพอไปถึงอันซานฟรานซิสโกพู้นล่ะเอมี่กับแฟนเนาะเราจั่งแบบว่าจั่งสิรีแลกซ์กว่านี้หั้นนะจั่งสิแบบว่าอันบ่ได้แบบว่าอัน ตอนนี้เราแบบว่าพากันเดินทางเร็วเกินไปพ่อแม่พี่น้องเราก็เลยแบบบ่ค่อยได้เห็นอิหยังหลายปานใดจั่งซี้นะเพราะว่าพอสมมุติว่าเราเดินทางเนาะมาฮอดมันก็ค่ำแล้วแล้วเราก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็นอนตื่นเช้ามาเราก็ไปอีกจั่งซี้นะเดี๋ยวไปฮอดซานฟรานซิสโกเนาะเราก็สิแบบว่าอันก็สิจึ้งอยู่กับที่หั้นนะเป็นอาทิตย์จั่งซี้นะเราก็สิได้แบบว่า มีเวลาออกไปเที่ยวหลายขึ้นกว่านี้จั่งซี้นะป๊าดบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศเนาะ ว้าว
คนก็พาลูกพาเต้าออกมารีแลกซ์ออกมาปิกนิกกันเด้อยู่นี่ก็ได้ เอาไง ผู้สาวมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดอยู่นี่ก็หุ่นดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่คนหุ่นดีๆหน้าตาดีๆซะ แต่ก็บ่ถ่ายให้เบิ่งดอก เบิ่งโมเทลที่เอมี่พักเนาะติดกับทะเลเลยเห็นบ่ สะดวกสบายคักเออ แต่ว่าคืนหนึ่งก็ เอมี่ก็คิดว่าเนาะอันนี้ในส่วนตัวของเจ้าของเองเนาะเอมี่ก็คิดว่าราคามันก็สูงหั้นล่ะไปเออ แต่ก็คันเปรียบเทียบกับ location แล้วก็โอเคเนาะเออก็บ่เป็นหยังเนาะ มาเที่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เตรียมตัวแพ็คของออกเดินทางอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถกะสิอันเป็นเปื้อนๆเนี่ยเนาะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกะสิแบบว่าเห็นกระจกแบบเปื้อนๆเนี่ยหั้นนะเดี๋ยวเอมี่ก็สิถ่ายวิวบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นให้เบิ่งอีกจักหนึงเนาะก็แค่นี้ละเอมี่มาเที่ยวก็ได้เนาะก็ไปแป๊บๆๆๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะออนหมู่บ้านอีหยังเกาะสะออนแบบว่าอันคนเพิ่นอาศัยอยู่แถวนี้เนาะเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นนี่ ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเบิ่งสภาพอันกระจกหน้ารถเนาะเดี๋ยวจังสิไปหาบ่อนล้างดอกแบบเราเติมน้ำมันหั่นล่ะป๊าดเบิ่งบ้านเนาะ
We have to clean the window.
Beautiful house here.
We have to clean the window.
Yes, we have to clean the window. เริ่มออกเดินทางไปต่อเด้อชีวิตคือการเดินทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยในช่วงนี้ล่ะว่า ขอโทษขออภัยในความแบบว่าอันกระจกแว่นเนาะ
A lot of money here because it's so beautiful.
แถวนี้ก็สิเป็นคนแบบว่าอันมีกระตังแน่เนาะอาศัยอยู่นี่เนาะเบิ่งดูดีดูดีแน่หั้นนะ
Is El Camino? This Camino Del Mar, yeah.
California girl beautiful ฮะ
California, a little famous.
Famous อ๋อผู้สาวอยู่แคลิฟอร์เนียเพิ่นว่างามว่าซั่นก็งามอีหลีเด้อมีแต่คนหุ่นดีๆพ่อแม่พี่น้อง See.
Yeah, we gotta clean the window.
Wow, so beautiful.
You can put the window down, huh?
No, it's okay, it's okay.
Look at this.
โอ้ยว้าวเสียดายอันยังบ่ทันได้อันทำความสะอาดอันกระจกหั้นนะแว่นหั้นนะโอ้ย so beautiful.
This is your classic California. Look at
Classic California.
Yeah. What's going on with the cars?
Yeah, traffic.
ตอนนี้เอมี่กับแฟนเราก็กำลังขับรถออกจากซานดิเอโกเนาะมื้อนี้เราก็สิไปต่อกันอยู่ที่
Want to look ไฮโซ
ลอสแอนเจลิสแล้วก็อันมื้อนี้เราก็สิใช้เวลาขับรถก็บ่โดนดอกประมาณ ชั่วโมงหรือ 2ชั่วโมงนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเนาะ
But only pay 20%, right?
ก็คือเก่าคือเดิมเนาะระหว่างทาง
<laughs>
เอมี่ก็สิถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเพราะว่า
Car lease, car mortgage
เอมี่ก็เกิดได้ใหญ่มาก็บ่เคยคิดแล้วก็บ่เคยฝันว่าแบบสิได้มาเที่ยวแบบนี้เนาะแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้หั้นนะเอมี่ก็อยาก
$100 or 250 or $500.
ถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศเก็บเกี่ยวบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นแบบว่าอัน
It's just different name of the town.
มาฝากท่านผู้ชมไปนำเนาะเพราะว่า
So,
คือเอมี่เว้าหั้นแหละแต่ละที่แต่ละเมืองแต่ละ
Em, what do you want to do for lunch? It's lunchtime, huh?
ประเทศเนาะมันก็มีความแตกต่างกันออกไปการเป็นอยู่การอาศัยแล้วก็ทั้งวิวแล้วก็ทั้งบรรยากาศเนาะแต่ว่าอยู่แถวนี้เนาะมันก็เป็นแบบ ว่าอัน
I want to try a little bit to go on the beach road
เป็น ทะเลเนาะมันก็แบบบ่ ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ส่วนหลายก็จะเป็นต้นปาล์มไปแบบ นี้หั้นนะ
because it's been on the freeway so far,
เพราะว่ามื้อนี้เนาะเราขับรถนี่เราก็สิขับรถแบบว่า
but
เลียบ อันชายทะเลไป
a lot longer,
ตลอดเกือบ
which means we have to.
ทุกเส้นทางของเราเนาะ
But we don't go on the base unless you want to.
หั้นล่ะ
ของเด้อสิกินอีหยังบ่นี่เพิ่นกำลังสิอธิบายให้เอมี่
But this is with mole.
Mole
Okay, mole, yeah.
Mexican food.
Yeah, and mole is, well, you will see.
แวะซื้อของพ่อแม่พี่น้องระหว่างทางเบิ่งสะออนสตรอเบอรี่สามแพ็คนี่ประมาณ11ดอลลาร์เนาะอันแต่ว่าเฮาก็ของมันเต็มเบิดข้างหลังแล้วก็ทั้งข้างหน้าเนาะก็เลยบ่มีบ่อนวางก็เลยเอามาวางไว้ข้างหน้าตามเคยเนาะห้านนี้อันห้านน้อยๆแต่ก็ว่าจัดของดูดีดูดีเนาะเป็นห้านแบบระหว่างทางเบิ่งโอเคโอเคอีหยังใส่เบิ่งดูพ่อใหญ่เลากินเนาะเหี้ยจั่งใดพ่อใหญ่โอ้โอ้โอเค
It's like, using banana, right?
อ่ะโอเคเอากินอืมอ่า
This is a little messy because they put on the outside.
โอเค เอาบ่สิลองเด้อบัดนี้เอมี่ก็สิลองคือกันเด้อ
ขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆถนนเส้นนี้น่ะงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นหยังจั่งว่างามอันสะออนอันเพิ่นปลูกต้นปาล์มระหว่างสองอันฟากทางหั้นนะเบิ่งดูเนี่ยเห็นบ่ก็จะเป็นแบบว่าอันวิวแม่น้ำทะเลไปเนาะไปข้างๆเนาะหั้นล่ะงามแท้งามว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่นะพู้นน่ะแต่ว่าอันคันเบิ่งไปอีกจั่งหนึ่งมันก็ออกเป็นแบบว่าอันได้บรรยากาศออกเป็นแล้งๆเนาะเพราะว่ามันบ่มีต้นไม้ใหญ่หั้นล่ะไปแต่ว่า ก็มันก็เป็นทะเลเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันก็จะได้ฟีลแบบนี้หั้นนะคักขนาดพ่อแม่พี่น้องถนนหนทางบ้านเพิ่นก็อันสะดวกสบายเนาะแต่ว่าก็คือว่าแหละอเมริกามันก็เป็นประเทศใหญ่เนาะมันก็ตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่าอันเข้าสู่แบบว่าเมืองใหญ่นะรถมันก็จะหลายแหน่รถมันก็จะติดแหน่จั่งซี้นะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ลอสแอนเจลิสก็แฮ่งแบบว่าอันรถก็แฮ่งติดหั้นล่ะไป อันนี้แฟนเอมี่เว้าสู่ฟังเนาะ แต่ว่านี่แหละระหว่างทางของเราก็รถติดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ หั้นล่ะ บรรยากาศก็เบิ่งดูแหน่ ดีดี บรรยากาศก็ได้เนาะ เออ เบิ่งต้นปาล์มกับต้นบักสูงๆ อยู่นี่ก็ได้ งามๆ คักๆ อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่คักขนาดเนาะ เส้นทางบ้านเพิ่นนี่ก็ได้ ขับยาวไปยาวไป แต่เอมี่กับแฟนมื้อนี้ก็ได้เนาะ ระหว่างทางเราก็เจอหลายอันหลายอย่างผ่านมานี่ก็ได้เนาะ เอมี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งแบบว่าเบิ่งเป็นระยะระยะ ช่วงนี้น่ะงามสุดๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง งามแท้งามว่า คันรถบ่หลายนี่แฮ่งสิถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศงามคักขนาด เพิ่นปลูกต้นปาล์มไปนี่นะ ยาวยาว ยาวอันตลอดเส้นทางของเราหั้นนะ นั่นล่ะ คักๆ
ขับรถมาแล้วก็เริ่มเห็นป้ายอัน อิหยังก็ลอสแอนเจลิสแล้วหั้นนะ อันสะออนเด้บัดนี้นะพ่อแม่พี่น้อง ผ่านทะเลมาบัดนี้ก็สิเป็นอันภูเขาเนาะ ภูเขานะ โอ้ย ช่วงนี้เป็นช่วงสปริง ช่วงดอกไม้ออก พ่อแม่พี่น้อง ดอกไม้นะงามงาม อันอยู่ตามภูเขาหั้นนะ ก็จะมีหลากหลายสี เอาแท้เอาว่าเด้ แต่ว่าเอมี่ก็ถ่ายบ่ทันเนาะ ก็จะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีขาว สีม่วง อิหยังมิกกันไปเนาะ เออ
Nuclear. But you see what it look like? What it look like?
Look like bomb.
Huh?
Look like a bomb.
No, look like two ນົມ.
Oh yeah, it's true.
That's why they, I think, I forget. I have to ask Jason, but they have a joke about this. It's the
งามแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยน่ะ อันระหว่างทางข้อยก็สะออนแต่ดอกไม้ต้นไม้ของเพิ่นนี่ล่ะ อันดอกไม้ตะเปาะตะแปะตามอันถนนหนทางนี่ล่ะ ตามอันภูเขาเนาะ งามขนาด ภูเขาอันบ้านเพิ่นกะงาม ภูเขาบ้านเพิ่นนี่ก็ได้ เบิ่งดูแหน่พุ้นน่ะ เส้นทางของเฮาสิไปมื้อนี้ก็ได้เนาะ ยาวเอียดเลียดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปตามภูเขาเด้บัดนี้นะ ตอนนี้เฮาก็เริ่มอันเข้ามาในลอสแอนเจลิสแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาก็อยู่นอกๆ เนาะ แบบว่าก็อันห่างจากในตัวเมืองของลอสแอนเจลิสนะก็ประมาณ 40 นาทีนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ตอนนี้เฮาก็เริ่มเข้ามาในหมู่บ้านที่ของหมู่เอมี่นะ อยู่อาศัยแล้วหั้นนะคืนนี้เราก็สิพักนำหมู่ของแฟนเอมี่เนาะหั้นล่ะก็สิประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องกำลังสิขับรถไปหาบ้านเพิ่นเด้บัดนี้นะในหมู่บ้านเพิ่นก็งามงามเด้ต้นไม้ก็งามขนาดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไสก็ขาดเผ็ดบ่ได้ อันช่วงนี้เดินทางบ่ได้กินอันเผ็ดๆมาหลายมื้อเนาะ มันก็เป็นบ่มีเหือบ่มีแรงหั้นนะก็เลยแบบ ก็เลยมาขอต้มมาม่ากินแบบว่าอยู่บ้านหมู่ คืนนี้เราพักแบบว่าเราพักอยู่บ้านหมู่ของแฟนเอมี่เนาะก็เลยแบบว่าอันขอเพิ่นต้มมาม่ากินก่อนเด้ออันแต่ว่าเราก็สิสั่ง อันอาหารมากินหั้นนะแต่ว่าเอมี่บ่ไหวแล้วพ่อแม่พี่น้องข้อยบ่ได้กินเผ็ดข้อยตายแน่ๆเลย อันเอมี่ก็สิใส่ต้มมาม่าแล้วก็เอมี่ก็สิใส่อัน น้ำพริกไตปลาจากเพจไทยทูยู ที่เอมี่สั่งมาแต่โดนแล้วล่ะเอมี่ก็แบบว่า
That's like a mini Millennium Falcon.
ไปไสเอมี่ก็หอบไปนำพ่อแม่พี่น้องนี่นะมันเหลืออยู่น้อยเดียวข้อยก็เสียดายเนาะข้อยก็เลยหอบมันเอามาแต่ฟลอริดาพู้นเด้อนี่นะ มันก็บ่เสียเด้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอันระหว่างเราขับรถมามันก็เย็นหั้นนะแล้วก็แบบว่าบางเทื่อเอมี่ก็เอาใส่ตู้เย็นไปนำเนาะแล้วบัดนี้เราขับรถมาเราก็อยู่ในแอร์จั่งซี้นะมันก็เลยบ่เสีย เหลือแค่นี้ล่ะ แซ่บแซ่บเอมี่น่ะกินกับข้าวปุ้น แล้วก็เอมี่ก็กินกับต้มมาม่าแบบนี้หั้นนะแซ่บเด้เออหั้นล่ะ กันตายไปนำนิดหน่อยนึง นั่นล่ะ น้ำพริกไตปลาแห้งจากเพจไทยทูยูแต่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้อง2 เดือนแล้วติบ่2-3 เดือนแล้วติบ่
Yeah, let's do it.
สองซ้ายเพิ่นสิไปอันสั่งอาหารมากิน
And then we can, let's see, that was fast. <laughs> That's so convenient. <laughs>
<laughs> Thank you, thank you. โอ้ <coughs> ถ้วยบักใหญ่ใส่น้ำหลายโพดอยากสูบร้อนๆเพราะว่ามันเป็นดังแบบฮือๆฮาๆหน่อยๆนึงอะนะ เหลือแค่นี้แหละ เก็บไว้กินอีก เผ็ดถึงรสถึงใจถึงคิงดีขนาดโอเค see you soon. สายโสดก็เลยบ่ได้เฮ็ดอาหาร ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอาหารกินจั่งซี้นะก็เลยแบบ ก็ กินง่ายๆสั่งมากินเอา ต้มมาม่าอยู่ LA เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักๆ มีแฮงขึ้นมาทันทีเลย มีแฮงมีแฮง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะเราขาดบ่ได้เลย อัน ช่วงนี้เอมี่แบบว่า อันบ่ได้พัก Airbnb หั้นนะก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารบ่ค่อยได้เฮ็ดอันกับข้าวกิน ก็สิกินแบบว่าข้าวร้านอาหารแหน่กินอยู่โรงแรมแหน่จั่งซี้นะ นั่นล่ะ ประมาณนี้ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง คักๆๆ อ้าย มื้ออื่นเพิ่นว่าสิพาไปย่างตลาด ตลาดอาหารไทยอยู่ LA ว่าซั่น ตื่นเต้นพ่อแม่พี่น้อง นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ ขอกินแซ่บๆกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเอมี่นี่เด้อ บ๊ายบาย กินแซ่บๆก่อน